สวัสดีครับครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาทักทายสวัสดีนะแฟนๆนะผ่านทาง channel ของผมนะครับวันนี้นะครับเราก็มีประเด็นนะครับอยู่หนึ่งหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมอยากจะมาชี้แจงนะครับว่าที่ผมโพสต์ไปนั้นนะครับมันซวยอะไรยังไงนะครับเนื่องจากว่านะครับ วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลนะครับได้ทำการจับตัวของคนร้ายได้นะครับที่ก่อเหตุชิงทอง สี่สิบ บาทย่านมีนบุรีนะครับบังเอิญนะครับคือ หน้าตาของผมเนี่ยนะครับ ไปหน้าเหมือนคนที่ก่อเหตุก็นะครับมีกระแสนะครับมีข่าวลือว่า ผมไปหน้าเหมือนนะครับ บุคคลที่ก่อเหตุ ชิงทอง สี่สิบ บาทย่านมีนบุรีนะครับก็เลยอยากจะมาชี้แจงนะครับแฟนๆนะว่าใครที่ หน้าตาเหมือนผมนะครับให้ระวังไว้นะครับก็ อาจจะซวยนะครับตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะใครไปศัลยกรรมได้นะครับ ที่ไม่ให้หน้าเหมือน หนุ่มไอทีนะฮะก็ สามารถ ไปศัลยกรรมได้เลยนะครับไม่เช่นนั้นนะฮะ อาจจะซวยด้วยกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับยังตกเป็นเป้าสายตาของสืบนครบาลนะฮะ ที่กำลังหาเบาะแสอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับก็ฝากแฟนๆนะฮะ นะครับนี่ก็คือเรื่องที่ผมอยากจะมาเล่านะครับมัน เป็นเหตุ อุกอาจนะครับเข้าไปชิงทองนะครับตามร้านทองหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะครับ หลายแห่งนะครับจากที่ทราบข่าวมานะครับเพราะฉะนั้น บังเอิญนะครับ มาหน้าตาคล้ายหนุ่มไอทีด้วยนะครับผมก็เลย ตกใจนะครับที่มีข่าวลือ มาถึงผมว่า ผมไปหน้าเหมือนนะครับแล้วก็ เคยทำความผิดมานะครับก็เลยตกเป็นเป้าตกเป็น เบาะแสนะของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลนะครับก็ประกบ นะฮะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาชี้แจงนะมาแถลง ว่าแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงนะครับ ผมก็จะมาพูดคุยนะฮะ กับแฟนๆอีกนะครับแล้วก็ถ้าตำรวจจับตัวได้นะครับผมก็จะโชคดีมากๆเลยนะครับก็จะได้มีคนมา ชอบผมนะหน้าตาบ้านๆนะครับอย่างผมจะได้มีคนมาชอบบ้าง เท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากถึงนะครับสาวๆนะครับที่ นะครับ กำลังนะครับจะนะมีใจให้นะครับหรือว่ากำลังชอบนะครับก็ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมเปล่านะ นะครับ โอเคนะครับก็ฝากด้วยกันนะฮะก็ให้หน้าตาบ้านๆอย่างผมนะครับได้มีที่ยืนในสังคมบ้างนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสืบตามหาเบาะแสคนร้ายให้ได้อีกหนึ่งคนนะครับ แจ้งว่าชื่อเอกนะครับสำหรับใครที่ได้เบาะแสอะไรยังไงนะครับก็สามารถไป แจ้งนะ ที่หนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะครับแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้ ทราบนะครับเขาก็จะนั้นได้ทำการจับกุมทันทีนะครับ เอาละนะครับคลิปนี้นะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เราแฟร์ๆนะไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะถึงมันหน้าตาคล้ายหนุ่มไอที ผมก็ว่ามันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะหลายคนอาจจะว่าดีอยู่แล้วนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเออ กูก็โชคร้ายมากๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ ฟังนะครับฟังหูไว้หูนะครับดูข่าวนะติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะตอนแรกผมก็ไม่อยากจะดูข่าวหรอกนะครับแต่พออายุเยอะขึ้นนะครับก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับเพราะว่าก็เป็นห่วงนั้นลูกๆหลานๆนะครับในอนาคตภายภาคหน้านะครับก็เหตุอุกฉกรรจ์นะในบ้านเมืองในสังคมไทยเราก็เยอะแยะมากมายนะครับ หลายคดีหลายเหตุการณ์ในสังคมปัจจุบันนะฮะบางครั้งผมก็อยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับ แฟนๆนะได้เป็นความรู้นะครับว่าบุคคลในสังคมไทยเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนนะครับซึ่งมันต่างจากยุคอดีตนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับก็จะได้นำมาเสนอนะครับเรื่องราวต่างๆนะที่เป็นสิ่ง ดีๆนะครับให้กับสังคมนะให้กับ ทุกคนที่ติดตามผมนะครับก็จะได้มีความรู้แล้วก็จะได้ รู้เตือนภัยนะครับรู้ทันภัยสังคมอีกด้วยนะครับ เอาละคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ